เอ้าสวัสดีครับ ประกอบรถพ่วงแล้ว ลากไปเก็บสวนนอกก่อน เก็บสวนนอกแล้วจะมาเก็บสวนใน เมื่อนี้วันที่สามสิบ ตุลา เมื่อคืนฝนตกลิ้นครับ ต้นก็เปียก นะ ไปเริ่มเก็บยางเจ็ดโมง สิจบจากโมงเมื่อนี่ คาดว่าลูกน้องปู่สิมาซอยเมื่อนี่ ตามกันไปครับ ไปหัวกัน เส้นนี้บ่ต้องให้มันถึงกัน ให้มันถึงกันเส้นเดียว ปล่อยหัวแล้วเก็บยาง มันติดตอดคนบ่ล่ะเนี่ยฝนยังตกอยู่เมื่อคืนเนี่ย บ่เปียกปานใด ใจเย็นใจเย็น เสียวอยู่เด้ โอ้ยหักซ้ำ ไป กิน ไม่เป็นซ้ำฟังเนี่ยเอา เอาคือย่านโน้มันขาดตัวนี่ โอ้ไม่หักครับ ต่อแล้ว ตรวจมือคนซะละ เอา นะมาแล้ว ต่อรถแล้ว เดี๋ยวเก็บสวนนี่ก่อนมาเนี่ย พนักงาน กินอาหารแล้วอาหารมัก ยก <laughs> เฮ้าท่วงน้ำหนัก กลับ ไป เอาสรุปสวนนี้ได้สิบเอ็ดถัง เอาไปลงก่อนเดี๋ยวไปเก็บสวนในต่อ เร็วๆนะถ้ามีคนยกซอย กำลังมีคนยกซอยนั่น นั่นบอกอะถอยออกมาเนี่ย เขาถ่ายยกซอยอยู่ สรุปผลงาน หกร้อยต้นได้เก้าเข่งโอ้ ของเสียโนดซ้อฟัง ไปเมื่อนี้แล้วตะเวนนี่มีสองเสียนี่มาซอย ผ่านปู อ่ะไปเบิ้งมองลง ยางเข้าล้านสิหมดแล้วครับสี่โมงแล้ว โอ้ของเจตักนี่ว่าธรรมดาเด้อนี่สิบสอง โอ้ จีดเองได้สิบสองสอบ ฮะ ปุ่นมาอีกสวนหนึ่งล่ะเจตัก ฮะ มันหมานผู้ใดก็ได้ ราคาสามสิบสองหกสิบห้ามืออื่นสั่ง สามเอ็ดสั่งยาง คลิปนี้สวัสดีครับ